ไม่ไปถ่ายครับแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าจะมีถ่ายหรือเปล่านะสิบแปดปีฟุตบอลนะ ครับ คนแรกของทางด้าน ทางด้านอบจพัทลุงนะ ก็เป็นทางด้านณัฐวุฒิแก้วฤทธิ์นะฮะหมายเลขเก้า ดวลกับณัฐวุฒิพรหมส่วนผู้รักษาประตูของสมุทรปราการนะ ชมฮะ นะครับเสนวิทย์ดังขึ้นครับสกอร์ในเกม หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ ใส่ลูกนี้ไม่เหลือครับ ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัด พัทลุงครับโดยหมายเลขเก้าณัฐวุฒิแก้วฤทธิ์นะ คนแรกของทางด้านเทศบาลนครสมุทรปราการ นะครับได้แก่หมายเลขไม่ชัดเท่าไหร่นะขอดูแป๊บหนึ่งหมายเลขแปดนะฮะ เป็นน้ำพีรณัฐบรรจบผลนะครับจะยิงเพื่อตีเสมอครับดวลกับทางด้านพัชรพลพร้อมสมบูรณ์ฮะ เอาละครับเสียงนกหวีดดังขึ้น แล้วก็แล้วก็ไม่เหลือเช่นเดียวครับ นี่ผมรอดูของของพัชรพลอยู่นะ สองประตูต่อสองครับสำหรับทางด้าน เทศบาลนครสมุทรปราการครับคนที่สองของทางด้านอบจ พัทลุง หมายเลขห้า ศิริพัฒน์ชัยมงคลนะจะยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งฮะ สนวีดดังขึ้นแล้วก็ซอยเท้าจังหวะนี้ยกโอ้โหสามเหลี่ยมของคำครับ เออนำเป็นสามประตูต่อสองครับรวมสกอร์ในเกม คนที่สองของทางด้านเทศบาลนครสมุทรปราการครับ ส่งทางด้านหมายเลขเก้ามาครับนครินทร์ศรีเลิศฮะ จะยิงเพื่อตีเสมออีกครั้งหนึ่งครับดวลกับทางด้านพัชรพลพร้อมสมบูรณ์ฮะ เอาละ แล้วก็เหลี่ยมเท้าขวาโอ้โหไปมุมเดิมมุมเดียวกับ คนที่สองของพัทลุงเมื่อสักครู่เลยนะฮะ สามประตูต่อสามครับรวมสกอร์ในเกม นะฮะ สกอร์ทางด้านสนามคือเขาไม่รวมสกอร์ในเกมนะครับสกอร์ทางไลฟ์สดนี่คือรวมสกอร์ในเกมนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะสงสัยนะครับคนต่อไปของทางด้านอบจพัทลุงฮะ ส่งทางด้านหมายเลขสาม หมายเลขแปดนะขออภัยครับเป็นทางด้านนี่แหละครับกรวีอิน ทะเรน เพื่อขึ้นนำ ไม่เหลือครับนี่ฮะเรียกเสียงเชียร์ได้ด้วยฮะ สำหรับกรวีอินเทอร์เลนฮะขึ้นนำเป็น สี่สาม ครับสำหรับอบจพัทลุง คนต่อไปของทางด้านเทศบาลนครสมุทรปราการ ส่งทางด้านหมายเลขสิบครับ ชวิตนีสันเทีย ดวลกับพัชรพลพร้อมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง จะยิงเพื่อตีเสมอครับ เหลี่ยมเท้าขวาเช่นเดียวกันครับสำหรับ ชวิต เดินไปจังหวะนี้โอ้โหใส่เต็มข้อเลยฮะ สี่ประตูต่อสี่ครับ คนต่อไปของทางด้านนี่แหละครับ พัทลุง เป็นผู้รักษาประตูมือสองครับ หมายเลขสิบสอง ไม่ลงสนามเลยครับวันนี้ ชนาพัฒน์รอดแก้ว แล้วก็สุดประการก็เปลี่ยนในประตูครับส่งมือสองลงมาครับเป็นทัพเทพศรีจันทร์พิทักษ์ครับนั่นละ ผู้รักษาประตูมือสองทั้งสองทีมดวลกันแล้วครับ อีกคนหนึ่งยิงอีกคนหนึ่งเซฟ สวิตดังขึ้นแล้วก็ซัดอู้ติดครับ เอาละ ชนะพัฒน์รอดแก้วยิงไปติดทัพเทพศรีจันทร์พิทักษ์ครับ และจะแก้ตัวได้หรือไม่ครับนี่คนที่กี่แล้วนะผมนับ คนที่สี่อยู่ใช่ไหม สกอร์สี่สี่ครับแต่พัทลุงยิงมากกว่าหนึ่งคน คนต่อไปครับของสมุทรปราการหมายเลขห้าครับอนันดาคล้ายบัวจะยิงเพื่อขึ้นนำครับเป็นครั้งแรกครับ แล้วไม่เหลือครับ ขึ้นนำห้าสี่ครับ เอาละครับคนที่ห้าของทางด้านอบจพัทลุง ต้องเข้าไว้ก่อนครับเพื่อไปลุ้นคนที่ห้าของสมุทรปราการครับ อันวาเสนคำ ถ้าไม่เข้านี่แพ้ทันทีครับในนัดนี้ แต่ถ้าเข้าไปลุ้นกันต่อในคนที่ห้าของสมุทรปราการครับ เอาละครับ ชมครับท่านผู้ชม โอ้โหสองเซฟของทัพเทพศรีจันทร์พิทักษ์ครับ ทำให้สมุทรปราการคว้าสามแต้มแรกในรอบแบ่งกลุ่มครับพักกันสักครู่ครับ